มีลิงบานด้วย
เดี๋ยวกันดิเดี๋ยวกัน
เอาเอฟเฟกต์ป่ะ
ไม่ต้องไม่ต้อง อ่าเขากล้อง กูเก็บชนะกล้องมันเปิด
มีควันมีควันเอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
เจ็ดแม่ขนลุกครับพี่น้อง
มึงถ่ายเพื่อนปวดขี้ดิ
ขนลุกครับ ความรู้สึกมีจริง เดินไปเข้าห้องนู้นดีกว่า
มันก็เย็นดีนะ
เดินไปเข้าห้องน้ำอ่ะ
เออไม่ไหวกูรู้ว่ามึงไม่ไหวละ
มีหอยนางรมให้รับประทานด้วยเย็ดแม่
ตัวเล็กกันดิ
แต่ตัวเล็กมันสดกูก็กินอ่ะ
แต่สดแต่ไม่ต้องกลัวสดชัวร์
อูยายถ้ารอสองนี่ถ่ายรูปมานี่ สวย หาเห็นเมื่อเห็นเมื่อกี้แล้วโห มีเรื่องไม่มีความสวย
หน้าเต็มจอเลยนะมึงอ่ะ
ฮะ
หน้าเต็มจอดี
ถ่ายน้ำพี่อะไรล่ะ